คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักกันครับ ก็ มาพบกับบทสรุปนะครับ บทสรุป ผลการออกสลากกินแบ่ง ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับออกมาแล้วนะครับ1 สิงหาคม 2563 ผลการออกก็ สวยงามนะครับ 569 391 เลขล่างออก92 นะ 569จะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ569 391 ล่าง92เรามาดูกันครับว่าเรามีสูตรไหนเข้ามาบ้างจะได้เดินต่อเนื่องไปในวันที่ 16 สิงหาคม ไอ้นี่คือแผ่นสรุปเราเนาะมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง 391 เนาะ391 หลักร้อยเราไปเน้นที่ 6 กับ 7 มีแค่สูตรเดียวสูตรบนสูตรนี้สูตรเดียว นะ3 6 7เนี่ย จานคัดเริ่มมาแค่ 6 กับ 7 ไม่เอา 3 มานะครับจริงๆ 3 ก็มีในนี้ 1 ตัว ในหลักร้อยบน สูตรนี้ก็คงจะเดินต่อเนื่องไป 10 บนเข้าเนื้อตรงๆถูกต้องครับไม่ผิดพลาดเลข9นะ9เพียงแต่ว่าหน่วยบนเลข7กับหัวคว้าหัว7เป็น1 1เป็น7 1เท่ากับ7 7เท่ากับ1เราไปเน้น7นะครับเป็นเลข1เพราะฉะนั้นก็ใกล้เคียงทำได้แค่นี้แต่ สูตร บินกระทบชนร้อยสูตรเราเข้าครับ2837190 2837190จะเห็นว่า391ถูกต้องครับอยู่ในกรอบ273 2837190อยู่ในกรอบครับ391อยู่ในกรอบเรา เอาละครับก็เป็นไปตามนั้น นะครับลองดูว่าจะเป็นอย่างไร คราวนี้ เรามาดูกันว่าแต่ละสูตรปลีกย่อยนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะโดยเฉพาะเราจะเห็นว่าจะมีสูตรหลักร้อยหลักสิบนี่เข้ามาทั้ง2สูตรนะ ส่วนเลขเด่นนี่เข้ามาหมดเลยนะเลขวิ่งเข้ามาเลข9วิ่ง9เลขเด่นเนี่ยเลข1นะเลข9นะ เด่นบนเข้ามาทั้งคู่ เด่นคู่นะ10หน่วย100หน่วย110นี่เข้ามาหมดเลยนี่เลข9เลข1เลข3เลข9เข้ามาครบนะครับแต่ละสูตรเรา เข้ามาครบ เพียงแต่ว่าใครจะเลือกตัวถูกนี่ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละท่านแล้วกันนะครับเราก็จัดสูตรได้ประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะเลขเด่น นะครับกับเลขปักหลัก เอาละครับเรามาเข้าเรื่องของเรา เรามาดูสูตรปลีกย่อยกันนะครับมาดูสูตรปลีกย่อยกันว่าเราจะเดินหน้าต่อไปมีสูตรไหนบ้าง ท่านเพื่อนสมาชิกก็ย้อนไปดูได้ครับลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วครับลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว เอาเรามาดูกันเอาเราจะเริ่มจากสูตรแรกนะ สูตรแรกเนี่ย วิ่ง2ตัวบนนะโค้งสุดท้ายด้วยนะวิ่ง2ตัวบนเราวิ่ง9ออก391ถูกไหมครับ391 92เลข9ครับเข้ามาในตำแหน่ง10บนถูกต้อง หลักแสนบวกกัน2ครั้งนี่ครับสูตรบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก9คงที่นี่คือสูตรที่1หลังจากนั้นเราก็จะมีสูตรหลักร้อยบน หลักร้อยบนนะครับเรา ปักหลักร้อยบนนะ1 สิงหาคม เราได้เป็นเลข367ออก391 92เลข3ครับเข้ามาในตำแหน่งร้อยบนถูกต้อง สูตรนี้นะครับไปเปิดชมได้นะครับเราจะนอนต่อเนื่องเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่2ดาว ในงวดที่16 สิงหาคมที่จะถึงหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1บวก4 3 1คงที่ จากร้อยบนเราก็จะมาดู10บน ถูกหลักร้อยหลัก10หลัก10ปักหลักนะเห็นไหมปักหลักเราถูก2หลักเลยนะ หลักหน่วยให้7เป็น1 1 1เท่ากับ7 7เท่ากับ1เสียดายนิดเดียวครับเอาปักหลัก10บน2ดาวสูตรนี้นะครับ895ออก391 92เลข9ครับเข้าในตำแหน่ง10บนถูกต้องนะครับ10บน ถูกต้องสูตรนี้ก็จะเป็น3ดาวใช้หลักแสน10ล่าง หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2บวก2 1 6คงที่ โอเคครับสูตรนี้ ส่วน10บนอีกสูตร หนึ่งนะ เป็นสูตรใหม่ เอามาคำนวณเทียบชนกระทบชนกันก็เข้ามาเหมือนกัน391 92อันนี้สูตรใหม่ เราคำนวณ095 059เลข9เข้ามาในตำแหน่ง10บน ถูกต้อง10บนเราเข้า2สูตรเลย เทียบชนกันก็เข้า2สูตรเลย เอาละครับก็มาถึงตรงนี้แล้ว ทีนี้เราไปดูสูตรอื่นๆบ้าง สูตรปักหลักสูตรเทียบ สูตรเลขวิ่งเข้ามานะนี้เด่นล่ะเลขเด่นเราเข้าแต่ชุดเลขบนเลยนะ เลขเด่นเนี่ยเอาเริ่มจากเนี่ยเด่นบน โค้งสุดท้ายก็เข้า79 391 92เลข9เข้ามาเด่นแหม่ง10บน นะเด่นบนเข้าหลักร้อยบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวก4เหลือ2คงที่ สูตรแรกสูตรเลขเด่นนะผ่านไป สูตรเลขเด่นบนอีกสูตรหนึ่ง3 9 1 9 2นี่เลข1โค้งสุดท้าย3ดาว1เข้ามาในตำแหน่งหน่วยบน ยังไงสูตรเราเข้ามาพอสมควรนะสูตรเข้ามาพอสมควร ก็ไล่เรียงไปเรื่อยครับถ้าจะย้อนไปดูสูตรที่ผมไล่มาให้ดูเนี่ยก็มันก็จะมีตัวที่เข้ามาอยู่ จากเด่นบน3ดาวทีนี้ เป็นพวกเด่นคู่นะ10หน่วยบนนี่โค้งสุดท้าย10หน่วยบน3ดาวเข้าไหม แหม9229เลยเราทำให้92ออก91นี่มันไปออกเลขล่างนะ391 92โค้งสุดท้าย10หน่วยบนนะ เลข9ครับเข้ามาในตำแหน่ง10บน91เดี๋ยวเราทำเป็น92สวยงามเหมือนกันครับส่วนนี้3ดาวด้วยนะครับอยู่กับเรามาสถิติ12งวด เด่นคู่10หน่วยบน จากนั้นเราก็จะเป็น100หน่วย10หน่วยแล้วก็เป็น100หน่วย100หน่วยก็เข้านะสูตรมันสอดคล้องกันอยู่นะครับ39192เพียงแต่ว่ามันยังไม่ 100% ทีนี้หลักเลข1เข้าหลักหน่วยบน จาก100หน่วยมามีไหม3ดาวด้วยนะสูตรนี้ ก็เป็น110 10หน่วย100หน่วย110 110เข้าไหม391 92 110เลข3เลข9เข้ามาทั้งคู่เลย110เลยทีนี้โอ้โหสวยงามนะสูตรนี้110นี่39นี่1สิงหาคมใช้สูตรยังไงใช้แค่หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวก2 3 3คงที่หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1ย้ำนะครับบวก2 3 3คงที่สูตรนี้สวยงามที่สุดแล้วนะ110นี่เข้าทั้ง100ทั้ง10เลย3กับ9จาก110มาก็มา ครบละครบละนะครบละ10บนนี้ผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้ว ก็เป็นไปตามนี้เป็นไปตามนี้เห็นไหมครับสูตรทั้งหลายแหละ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะเริ่มทำสูตรเหล่านี้เดินต่อเนื่องไปในวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์เป็นวันแรกแล้วเราจะมาเดินหน้าต่อเนื่องไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย